สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ วันนี้ได้มาตัดสับปะรดลงของพังอุดมพรค่ะ พังอุดมพรได้ย้ายสวนออกไปแล้ว แต่ก็ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาที่จะมาตัดสับปะรดเองค่ะ ก็เลยได้สั่งสับปะรดจากป้าจ๋อมค่ะ ขอขอบคุณควานอุดมพรมากนะคะ ที่ช่วยให้ป้าจ๋อมได้มีงานค่ะ วันนี้สับปะรดสวยมากเลย เป็นสับปะรดตอสองค่ะ และขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่มอบต้นสับปะรดให้ป้าจ๋อมได้มาตัด เป็นจำนวนเยอะมากอยู่ค่ะ อยู่ประมาณเจ็ดไร่แปดไร่ค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ไร่สับปะรดสวยมากเลยค่ะ ต้นสับปะรดสวยมากค่ะ เดี๋ยวขึ้นเต็มรถแล้วก็จะไปส่งของทางอุดมพรค่ะ อยู่ที่ไทยไทยนงนุชค่ะนี่ค่ะมาถึงปางสวนไทยๆแล้วค่ะ ของพังอุดมพรค่ะ นี่เขาก็กำลังมาทำเกยทำอะไรอยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เข้าที่เข้าทางค่ะ
ใส่กระบดี ใจเหลืองเนาะ
อันนี้คือน้องของไอเป็นช้างของช่องโอปอค่ะ
ว่าบิดอ้อยนะ
นี่ค่ะมาถึงปางสวนไทยๆแล้วค่ะ ของพังอุดมพรค่ะ นี่เขาก็กำลังมาทำเกยทำอะไรอยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เข้าที่เข้าทางค่ะ
ใส่กระบดี ใจเหลืองเนาะ
อันนี้คือน้องของไอเป็นช้างของ ช่องโอปอค่ะ
ว่าไปช่วยนะ
ปอปอแม่นปอบิดปีนาที่ออก